ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับ เล่มที่ สิบหก บทที่ สอง พูดคุยรายบุคคล ช่วงเวลากลางดึกณที่ห้องส่วนตัวในร้านสำหรับสมาชิกพิเศษริมุรุได้ปฏิเสธที่จะนั่งรวมโต๊ะกับพวกพี่สาวเอลแสนสวย แล้วได้หันไปหาเกียวโดริมุรุได้พูดออกมาว่าอาการเป็นไงบ้างริมุรุได้ถามออกมาด้วยความสงสัยและเป็นห่วงอยู่ด้วย และเกียวโดก็ตอบว่าสบายดีครับ ชินกับพลังนี้แล้วด้วย ไม่ทำแก้วแตกแล้วเหรอครับ เกียวโดเขาได้ว่าแล้วหัวเราะออกมา ก่อนที่จะดื่มอย่างคล่องแคล่ว พอได้ถือด้วยมือขนาดใหญ่แล้ว แก้วที่มีขนาดปกติ ได้ดูเหมือนกับว่าเป็นจอกเหล้าที่ดูเล็กไปเลย และหลังจากได้ฟังคำตอบของเกียวโดริมุรุก็พูดออกมาอีกว่า เอาล่ะที่เรียกมาในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอะไร แต่อยากจะขอขอบคุณในความเหน็ดเหนื่อยของนาย ก็เลยว่าจะดื่มกันให้เต็มคาบไปเลย พอได้ฟังแบบนั้นเกียวโดก็ตอบว่าขอบพระคุณมากครับ แค่ท่านริมุรุพูดแบบนั้นก็ดีใจแล้วครับ ปกติแล้วเกียวโดเขาเป็นคนที่สุขุม แต่จากสายตาที่มองมากับท่าทีที่ตื่นเต้น แสดงให้เห็นเลยว่าเขาพูดมาจากใจจริงริมุรุจึงได้พยักหน้าตอบกลับไป แล้วได้ชนแก้วกับเขาเพื่อฉลองกัน จากนั้น พอได้ฟังเกียวโดบ่นอะไรนิดหน่อยก็เลยได้เข้าประเด็นหลักเรื่องแรกกันเลย ที่จริงแล้ว พูดไปก็อาจจะเสียมารยาทกับนายก็ได้ พูดได้ไหม เมื่อได้ฟังคำพูดของริมุรุเกียวโดก็ตอบว่า อะไรก็ได้เลยครับ ข้าไม่มีทางคิดจะเสียมารยาทกับท่านริมุรุแน่นอน ไม่ว่าริมุรุจะพูดอะไรก็ถือว่าเด็ดขาดสำหรับเกียวโดริมุรุจึงได้คิดในใจว่า เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเองก็มีจุดที่พูดไม่ทันคิดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสะกิดใจอะไรก็อยากจะให้ช่วยเตือนมามากกว่า บางทีก็ตั้งใจจะล้อเล่น แต่ดันทำเสียบรรยากาศก็เลยอยากจะให้ช่วยบอกมาน่ะ ขนาดตัวริมุรุที่พูดเก่ง สมัยอยู่ประถมก็ยังเคยโดนพวกผู้หญิง เออช่างมันเถอะไม่ละหยุดดีกว่า ไม่เอาประวัติศาสตร์ด้านมืดออกมาดีกว่า จากตอนนั้นมาริมุรุเขาก็เติบโตขึ้นมาแล้วด้วย ตอนนี้ก็รู้สึกตัวว่ายังขาดความละเอียดอ่อน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพยายามอยู่ทุกวัน คอยระวังไม่พูดจาให้ใครเกลียดขี้หน้าขึ้นมา เรื่องจะได้ผลออกมาหรือไม่นั้นก็ช่างหัวมันก่อน ในเมื่อเกียวโดได้อนุญาตแล้วก็ลองพูดดู เมื่อได้คิดแบบนั้นแล้วริมุรุได้กล่าวออกมาว่า งั้นจะพูดแล้วนะ ถ้าไม่พอใจจะปฏิเสธก็ได้นะริมุรุได้เกริ่นเอาไว้ก่อนแล้ว แล้วจึงได้เสนอกับเกียวโด เนื้อหาก็คือจะรับ Alternation ของอาจารย์ชิเอลไปหรือเปล่านั่นเอง เพราะปิดบังเรื่องอาจารย์ชิเอลอยู่ ก็เลยลองถามออกไปว่า ขอปรับแต่ง skill ได้ไหมด้วยมือของริมุรุเอง และเกียวโดก็ตอบว่าข้ายังอ่อนหัดก็เลยทำให้ท่านริมุรุเป็นห่วงจนได้ หากจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ก็ไม่ปฏิเสธหรอกครับ ขอรบกวนด้วยนะครับ ว่าแล้วเกียวโดก็ได้ยกแก้วขึ้นมาพลางดื่มพรวด ไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้ก็เลยตอบรับ แต่ประมาณแล้วว่าการตอบรับความช่วยเหลือจากริมุรุไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ก็เป็นการตัดสินใจที่สมกับเป็นเกียวโดดี ริมุรุได้รินเหล้าให้กับเกียวโดพลางได้ผงกศีรษะอย่างหนักแน่น ชื่อเกียวโด ค่าพลัง สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เผ่าพันธุ์เทพหมูป่า จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง หมูป่าจิตวิญญาณปฐพี อารักษ์พรคุ้มครองจากริมุรุ ชายา บาเลียนลอร์ด เวทมนต์เวทฟื้นฟู skill Ultimate Gift เบลเซบับ ราชันลิ้มรส ความต้านทานลบล้างความเจ็บปวด ลบล้างสภาวะผิดปกติ ต้านทานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ต้านทานการโจมตีทางกายภาพ ต้านทานการโจมตีทางจิต ต้านทานการโจมตีทางเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเกียวโดได้ตอบรับข้อเสนอของริมุรุแล้ว คุณชิเอลที่รออยู่แล้วก็เลยลงมือทำอย่างรวดเร็ว ที่เกียวโดได้ไปก็คือ Ultimate Gift เบลเซบับ ซึ่งในนี้ก็ประกอบไปด้วยความสามารถที่หลากหลายอย่าง เรื่องการคิดคำนวณ ยานครอบจักรวาล จิตคุกคามแห่งจอมมาร ฟื้นฟูความเร็วสูง หน้าเหยื่อ กระเพาะ คัดแยก อุปสงค์ เสบียง กัดกร่อน กำแพงเหล็กกล้า มอบการพิทักษ์ ตัวตายตัวแทน ควบคุมมิติ ม่านพลังหลากชั้น ยอดประสาทรับกลิ่น แปลงก่อทั่วกาย เป็น skill ที่ลดระดับลงมาจากเบลเซบิลของริมุรุ แล้วได้รวมเข้ากับหลายๆอย่าง ถ้าใช้มอบการพิทักษ์กับพวกลูกน้อง ก็จะช่วยเสริมการป้องกันได้ ส่วนตัวของเกียวโดก็ใช้กำแพงเหล็กกล้า หรือก็คือตัวตายตัวแทน เพื่อรับความเสียหายแทนผู้พ้องได้ด้วย กัดกร่อนเป็นทั้งการป้องกันและการโจมตี ไม่ใช่ว่าจะเน้นแค่การป้องกันอย่างเดียว แต่ก็ยังให้ความสำคัญกับการโจมตีอีกด้วย ถ้าเป็นเกียวโดที่เชี่ยวชาญการป้องกันอยู่แล้ว ถ้าจะใช้ความสามารถที่เข้ากันได้และโดดเด่นนี้ได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ควรพูดถึงเป็นพิเศษไม่ใช่แค่ skill แต่เป็นตัวของเกียวโดที่ยอดเยี่ยมด้วย เนื่องจากยุทธทัณฑ์ของเกียวโดได้กลายเป็นระดับ God จึงเปรียบเสมือนเป็นเลือดเนื้อของเกียวโดเองด้วย เหมือนกับเสื้อผ้าของพวกปีศาจก็สามารถปรากฏขึ้นมาได้ตามความตั้งใจของเกียวโด มีดคัตเซอร์ก็เหมือนกัน ถึงจะพังแล้วก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ในทันที พอได้คุโรเบ้ช่วยจัดการให้ สถานะของมันก็ถูกบันทึกเอาไว้ ว่ากันตามตรง ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ชวนคิดว่าขี้โกงอยู่นิดหน่อยเลยแฮะ แต่อย่างไรก็ตามพอได้นับรวมกับยุทโธปกรณ์ด้วยแล้ว ค่าพลังชีวิตของเกียวโดก็ยิ่งพุ่งพรวด พื้นฐานแน่นพอตัวเลย แถมยังได้รับเบลเซบัฟไปอีก พลังของเกียวโดก็น่าจะเหนือยิ่งกว่าพลังของโซเอหรือว่ากาวิลไปเสียอีก ถ้าเป็นเกียวโดในตอนนี้ต่อให้รับมือกับสามแม่ทัพภูตก็สามารถถ่วงเวลาเอาไว้ได้แน่ การจะโค่นเกียวโดซึ่งได้เสริมเรื่องการป้องกันมาแล้วลงได้ ถ้าไม่ใช่การโจมตีขั้นสุดยอดในครั้งเดียวก็น่าจะยากหน่อย หลังจากได้ปรับแต่งเสร็จแล้วริมุรุได้กล่าวออกมาว่าพึ่งพาได้มากขึ้นทุกทีแล้วนะ พอได้ฟังแบบนั้นเกียวโดก็ตอบว่าเป็นคำชมที่น่าดีใจมากครับ ข้าขอสาบานว่าจะทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อปกป้องทุกคนให้ได้ จากนี้ไปก็ขอฝากด้วยล่ะ ว่าแล้วริมุรุจะได้ยิ้มให้กับเกียวโด เมื่อการดื่มสังสรรค์พูดคุยเล็กๆน้อยๆกับเกียวโดได้จบลงไปแล้วริมุรุก็ได้กลับไปทำงานของเขาต่อณที่ห้องส่วนตัวในฮิโอริของริมุรุริมุรุก็กำลังคิดเรื่องการพูดคุยในวันพรุ่งนี้ เพราะมาเริ่มเอาตอนเย็นในวันนี้ ก็เพิ่งจะได้พบปะกันแค่ห้าคนเท่านั้น ทุกคนก็ดูยุ่งกันอยู่ ก็คงจะต้องใช้เวลากันหลายวัน นอกจากจะเหลือมารศักดิ์สิทธิ์สิบสองราชาผู้พิทักษ์ อีกตั้งเก้าคน แล้วก็ยังมีคนอื่นอีกอยู่หลายคนที่อยากจะพูดคุยด้วย อย่างน้อยพวกอาปิโตะซึ่งจำเป็นที่จะต้องพูดคุย เพราะอาจารย์ชิเอลก็ขอมาเป็นการส่วนตัวด้วย เหมือนว่าอยากจะปรับแต่ง skill ของอาปิโตะน่าดูเลย แม้จะคิดว่าซื่อตรงต่อความต้องการแบบนี้ มันก็กระไรอยู่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน โดยส่วนตัวแล้วริมุรุไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องให้ปฏิเสธ ก็เลยตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะพยายามอีกครั้ง จึงได้ให้โชนะจัดตารางงานให้ตามความตั้งใจนั้น โดยที่บอกไปว่าให้ดีอาโบกับชิออนเอาไว้ช่วงหลังๆ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะจบลงได้เร็ว แล้วก็ยังติดใจเรื่องของพวกมาซาโยคิอยู่ด้วย ทางฝั่งนั้นพวกเขาเองก็เหมือนจะกำลังติดพันอยู่กับการพูดคุยกันยาว ถึงจะได้ข้อมูลมานิดหน่อย แต่ก็เป็นปัญหาที่ลังเลกันอยู่ว่าริมุรุควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยไหม ดังนั้นจนกว่ามาซาโยคิกับพวกบรรดาคนของจักรวรรดิจะพูดคุยกันเสร็จ ก็ตั้งใจว่าจะเฝ้ามองอย่างเงียบๆโดยที่ไม่สอดปากสอดคำอะไร เอาเถอะการมีเวลเกนอยู่ก็คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สบายใจไม่ลงด้วย ฉากที่เจ็ดสิบในตอนนี้ก็มีบรรยากาศที่ใครจะเข้าใกล้ก็ไม่ได้เลย อย่างวาดาร่าถึงกับต้องหนีไปมุดอยู่ในห้องตนเองริมุรุเองก็ชักจะเป็นห่วงเขานิดๆขึ้นมาแล้ว ตั้งแต่ที่แยกตัวกับเวลเกน เวลาก็ยังผ่านไปไม่เท่าไรเลย เธอผ่านประสบการณ์แบบไหนมาบ้างก็อยากจะรู้แฮะ อย่างไรก็ตาม คงได้แต่ต้องรอผลสรุปจากทางนั้นก่อน ในระหว่างนี้ริมุรุก็ควรจะทำเรื่องที่เขาทำได้ พอได้คิดแบบนั้นก็เลยพลันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอะไรบางอย่าง ลังก้าได้โผล่หัวออกมาจากเงาของริมุรุมาจนถึงปลายจมูกของเขา และมองมาทางนี้อยู่ ในตอนนั้นริมุรุได้พูดออกมาว่าเว้อตกใจหมดเลยลังก้านี่นะ ลืมตาตื่นด้วยสวัสดิภาพสินะ ริมุรุเขาก็ดีใจก็เลยแปลงกายเป็นร่างมนุษย์ แล้วลูบใบหูของลังกาเล่น ทันใดนั้นลังกาก็ทำสีหน้าที่ดูท่าทางดีใจและเสียใจ ใบหูของเขาได้หุบลงริมุรุได้เห็นแบบนั้นจะได้กล่าวออกมาว่าเป็นอะไรไปรู้สึกไม่ดีตรงไหนงั้นเหรอริมุรุได้นึกเป็นห่วงว่าการวิวัฒนาการพลาดไปหรือเปล่าก็เลยไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แบบนั้นลังก้าได้ตอบออกมาว่านายข้าข้านอนเพลินไปหน่อยจนได้พลาดศึกครั้งใหญ่สินะครับ ลังก้าเขาก็แค่จ๋อยจนไม่ร่าเริงเท่านั้นและริมุรุก็ตอบว่าอะไรกันเรื่องแค่นั้นเองเหรอถึงริมุรุจะพูดแบบนั้นแต่ลังก้าก็พูดออกมาว่าถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่พวกก๊อปตาเองก็พลาดผลงานครั้งใหญ่เพราะว่าข้าด้วยนะครับ เมื่อได้เห็นลังก้ารู้สึกผิดริมุรุก็คิดในใจว่ามันก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่ามันช่วยไม่ได้นี่ที่สำคัญก็คือลังกาวิวัฒนาการโดยสวัสดิภาพแล้วไว้คอยสร้างผลงานครั้งใหญ่หลังจากนี้ก็ได้ และริมุรุได้พูดออกมาว่าพวกก๊อปตาเองก็สร้างผลงานในการดูแลด้านการอาหารแล้วก็แสดงโชว์ในงานฉลองไปแล้วด้วยไม่มีใครว่าลังกาเลยสักคนนะเพราะงั้นไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเมื่อได้ฟังคำปลอบใจแล้วลังกาก็ตอบว่านายแห่งข้ากรุณาพูดแบบนั้นให้ตัวข้าได้ซาบซึ้งนัก ลังกาเขาได้กล่าวแบบนั้นแล้วกระโดดขึ้นมาบนพื้นแล้วเอาตัวของเขามาถูกับริมุรุด้วยท่าทีอ่อนๆเมื่อได้เห็นแบบนั้นแล้วริมุรุจึงได้ลูบไปมาพลางได้เพลิดเพลินไปกับสัมผัสที่นุ่มฟูที่ห่างหายไปนานทีนี้ก็ได้เข้าเรื่องหลักกันเลยไหนๆแล้วก็จะขอตรวจสอบสถานะของลังกาเอาไว้หน่อย ชื่อลังกาค่าพลังอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสี่หมื่นแปดสิบสี่ เผ่าพันธุ์ม้าป่าเทพจิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงม้าป่าจิตวิญญาณวายุอารักษ์พรคุ้มครองจากริมุรุชายาสตาร์ลอร์ดราชาม้าป่าดารา เวทมนต์เวทมนต์วิญญาณวายุ skill ที่ครอบครอง Ultimate Gift Hit Tooth ความต้านทานลบล้างการโจมตีทางกายภาพลบล้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมลบล้างสภาวะผิดปกติต้านทานการโจมตีทางจิตต้านทานการโจมตีทางเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อรู้แบบนั้นริมุรุเขาก็ตกใจและได้คิดในใจว่าเอ๊ะเผ่าพันธุ์ของลังกาไปถึงระดับเทพแล้วแฮก็ติดใจมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วล่ะนะเพราะดูจะแข็งแกร่งกว่าพวกเทพท้องถิ่นที่บูชากันอยู่ตามชายแดนอีกด้วยจะไม่เป็นอะไรแน่เหรออย่างเซาเอก็ถือว่าเป็นเทพผู้ติดตามของเบนิมาโลเลยเป็นข้อยกเว้นดูเหมือนว่าพอค่าพลังชีวิตได้เกินสองแสนเผ่าพันธุ์ก็จะเข้าสู่ระดับเทพถึงจะไม่มีหลักการยืนยันแต่ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นในขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นชิเอลได้กล่าวออกมาว่า
จำเป็นต้องรวบรวมตัวอย่างมากกว่านี้ แต่การตระหนักเช่นนั้นไม่น่าจะผิด
พอได้ฟังคำตอบของอาจารย์ชิเอล ริมุรุก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นสำหรับมนุษย์แล้วค่าพลังเกินแสนก็จะเป็นระดับนักบุญแล้วด้วย ถ้าเกินสองแสนอาจจะกลายเป็นเทพบุคคลก็ได้ พอแค่ไปถึงความเป็นเทพได้ ก็ไม่ได้เหมือนเทพตามความหมายอยู่แล้วด้วย มันก็ห่างไกลจากคำว่าพรั่งพร้อมทุกอย่าง แต่ก็เป็นตัวตนที่พึ่งพาได้ในฐานะภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง อย่างตัวของลังกาก็เกินกว่าสี่แสนเทียบเท่ากับเบนิมาโรในตอนที่ไม่ได้ถือดาบ เขาวิวัฒนาการขึ้นมาได้น่ากลัวจริงๆ และหลังจากนั้นริมุรุได้กล่าวออกมาว่ายอดเลยนะลังกา พอได้รับคำชมแบบนั้น ลังกาก็ตอบออกมาว่าฮ่าฮ่าทั้งหมดก็เป็นเพราะนายแห่งข้านั่นแหละครับ ลังกาได้บอกว่าเป็นเพราะได้อาบแกนเวทของริมุรุเข้าไป เพราะเขาก็มุดอยู่แต่ในเงาของริมุรุและซึมซับแกนเวทมนต์ที่แฝงออกมาอยู่ตลอดเวลาก็เลยวิวัฒนาการไปได้ด้วยดี แม้จะจู่อยากได้ความสามารถที่ยอดเยี่ยมมาอีกด้วย ซึ่งมันก็คือ Ultimate Skill ฮัตทูที่ลังกาได้มาแทนที่จะเป็นคุณเวลาล่า แน่นอนว่าเรื่องนี้เองก็คงจะเป็นฝีมือของใครบางคน และคนที่ว่านั้นไม่จำเป็นต้องบอกก็คงจะรู้
ถูกต้อง พอดีให้ความช่วยเหลือไปนิดหน่อย
ว่าแล้วเชียวต้องเป็นฝีมือของอาจารย์ชิเอลแน่ๆ เพราะไม่ใช่กิฟต์ลังกาจึงน่าจะได้มันมาด้วยตนเอง
เพราะไม่ใช่กิฟต์
แต่ก็ไม่มีทางที่คุณชิเอลจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรอก แต่ก็นะ พลังมันก็เหมาะกับลังการิมุรุก็เลยไม่บ่นอะไร พลังนี้มันมีการเล่นการคิดคำนวณ ยานครอบจักรวาล จิตคุกคามแห่งจอมมาร วงการสภาพอากาศ วงการเสียงและลม วงการมิติม่านพลังหลากชั้น รวมทั้งหมดเจ็ดอย่างที่รวมอยู่ด้วยกัน แข็งแกร่งและเทียมทานจนเรียกได้ว่าเป็นคนละชั้นกันเลย พูดถึงพลังพิเศษที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ มันก็น่าจะเข้าใจความหมายสุดยอดของมันได้ เป็น skill ที่เหมาะสมกับลังกามาก จนใช้จะกังวลขึ้นมากว่าว่ากอบตาจะใช้ลังกาได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า ในการที่กอบตาจะรวมร่างกายกับลังกา เมื่อการตรวจสอบของลังกาได้จบลงก็ถึงเวลาทำงาน แม้จะพูดคุยกับลังกาจนไม่ได้นอน แต่ว่าร่างกายของริมุรุก็ยังฟิตเปรี๊ยะอยู่ คนแรกที่มาก็คือคู่มาละ ทักทายกันเสร็จแล้วก็ได้เอ่ยกันก่อนเลยว่า ได้ยินท่านลังกาอวดมานะเจ้าค่ะ ว่าท่านริมุรุเพิ่ม skill ให้กับพวกเราได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าเองก็อยากจะได้พลังใหม่ๆเหมือนกันเจ้าค่ะ คู่มาละในร่างเด็กน้อยได้ออดอ้อนริมุรุอย่างน่ารัก ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ลังกาเขาก็ได้พลังมาเอง แต่ดูเหมือนว่าเอาเรื่องที่ช่วยนิดหน่อยไปขยายความซะใหญ่โต ที่จริงเขาควรจะชมตนเองมากกว่านะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมลังกาถึงได้ยึดติดอยู่กับคำที่ว่าริมุรุเป็นคนช่วยนักหนา และว่าตามตรงก็ไม่ใช่ริมุรุแต่ว่าเป็นคุณชิเอลที่ช่วย แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นความลับก็เลยต้องพยักหน้าแบบคลุมเครือไปก่อน เอาล่ะจะเอายังไงดีนะ เมื่อได้เจอลูกอ้อนของคู่มาละในร่างเด็กน้อยแล้วริมุรุก็ไปไม่เป็น ชิเอลจึงได้พูดออกมาว่า
ตอบรับไปเถอะ
ก็คิดได้แล้วล่ะว่าต้องตอบแบบนั้น และก็ฝากฝังให้คุณชิเอลที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจมันก็คงจะกังวลอยู่นะ ในตอนที่มีศัตรูอยู่ ก็ควรจะเตรียมวิธีการรับมือให้พร้อมเท่าที่จะทำได้ไว้ก่อน และเรียมโมโรได้พูดออกมาว่าเข้าใจแล้ว ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเธอนะ แต่ว่าจะดูให้ก่อนก็แล้วกัน พอได้กล่าวแบบนั้นเรียมโมโรก็คิดในใจว่าคุณเชี่ยวเองก็เถอะ ถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะ ถ้าไม่มี skill อะไรที่เหมาะสมกับคู่มาละ ก็ให้ไปไม่ได้ พอพูดไปแล้วมันก็ได้รับการตอบรับ แล้วเรโมโรจึงได้แตะมือเปลี่ยนตัวกับคุณชิเอลให้ออกมาทำงาน ชื่อคุมาระ ค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เผ่าพันธุ์ไนท์เทล เก้าหางดาราสวรรค์ จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง สัตว์จิตวิญญาณปฐพี อารักษ์พรคุ้มครองจากริมุรุ ชายาคิเมล่าลอร์ด เวทมนต์ เวทมนต์จิตวิญญาณปฐพี skill Ultimate Gift บาฮามุดราชันสัตว์มายา skill เฉพาะตัว วงการสัตว์อสูร รวมตัวสัตว์อสูร ความต้านทาน ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างสภาวะผิดปกติ ต้านทานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ต้านทานการโจมตีทางจิตวิญญาณ ต้านทานการโจมตีจากเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าคุณชิเอลจะใช้เวลาอยู่นิดหน่อย แต่ก็สำเร็จด้วยดี ที่คุมาระได้ไปก็คือ Ultimate Gift ที่มีชื่อว่าบาฮามุดซึ่งมันได้รวมความสามารถการเล่นการคิดคำนวณ ยานครอบจักรวาล จิตคุกคามแห่งจอมมาร วงการแรงโน้มถ่วง วงการมิติ ม่านพลังหลากชั้น รวมทั้งหมดหกอย่างเอาไว้ด้วยกัน สามารถแทรกแซงได้แม้กระทั่งดาวเคราะห์ และควบคุมแรงโน้มถ่วงได้เป็นบริเวณกว้าง ตัวของคู่มาละเองก็เปลี่ยนเผ่าพันธุ์ไปแล้วเช่นกัน จากไนเฮดสัตว์เก้าเศียรได้กลายเป็นไนเทล เพราะเปลี่ยนจากหัวเป็นหางก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าอ่อนแอลง แต่ก็ไม่ใช่เลย ก่อนหน้านี้มีสัตว์อสูรอยู่แปดตนที่คอยติดตามเธอ แต่ว่าตอนนี้มีแค่หัวเดียวก็แปลว่าคู่มาละสามารถควบคุมได้โดยสมบูรณ์ตามความคิดของตนเอง หางทั้งแปดในเก้าหางของคู่มาละ ยังคงมีความคิดของสัตว์อสูรอยู่เหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นจะปล่อยให้พวกลูกน้องได้เคลื่อนไหวตามอิสระก็ย่อมทำได้เช่นกัน ในกรณีนั้น สัตว์อสูรทั้งแปดตนที่มีค่าพลังชีวิตราวๆสองแสนจะแยกออกมาจากตัวของคู่มาละ แต่ถึงอย่างนั้นค่าพลังชีวิตของคู่มาละเองก็ยังคงอยู่เกินล้าน ตอนนี้อยากจะให้เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นเอง ไม่ใช่การคำนวณที่ผิดพลาด เพราะค่าพลังชีวิตที่แบ่งออกไปจะกลายเป็นของลูกน้อง จะมองว่าได้รับการเสริมความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากก็ไม่ผิด แม้ว่าจะยังไปไม่ถึงความเป็นเทพ แต่ว่าค่าพลังชีวิต ก็เกือบจะไปแตะเพดานหลักสองล้าน ทั้งที่ไม่ได้สวมยุทโธปกรณ์อะไรเลย สัมผัสได้ว่าอีกไม่นานก็คงจะวิวัฒนาการขึ้นมาอีกแล้ว เป็นธาตุดินเหมือนกับเกลโด เพราะเป็นสัตว์อสูรวิญญาณปฐพี ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแบบกึ่งจิต จึงจะสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้อย่างเหนือชั้น ถ้าเป็นคู่มาลาที่ควบคุมสัตว์อสูรทั้งหมดได้แล้ว ดูจากสเปคอย่างเดียวกัน ก็คงจะจัดว่าอยู่ในระดับที่สูงสำหรับบรรดามารศักดิ์สิทธิ์ สิบสอง ราชาผู้พิทักษ์ แต่ก็น่าเสียดายที่ในตอนนี้เธอยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ ถ้าให้ต่อสู้ก็คงจะแพ้โซเอ ถ้าจะพอมีโอกาสชนะอยู่บ้างก็น่าจะเป็นอดันแมนกับกาบิลเหล่ามัง แต่ก็นะก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละ นับว่าคู่มาลาเป็นดาวแห่งความหวังได้เลย ยังไงก็ยังคง